วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะหมากผู้หมากเมียผู้หางหงนะคะ ที่เราได้ปักชำไปแล้วนะคะ อันนี้เรามีเพิ่มแบบด่างด้วยนะคะ ที่เอามาปักชำแล้วก็แบบสีแดงนะคะ ที่ไปตัดต้นมาแล้วให้เพื่อนๆดูนะคะ หลังจากปักชำมาได้สามอาทิตย์แล้วค่ะ ตอนนี้ มันแตก
ราก
หน่อ
ออกราก
เนี่ยค่ะ หน่อนะคะ ออกหน่อเต็มเลย หลังจากที่เราปักชำไว้แล้วนะคะทีนี้ก็พอเวลามันออกหน่อแล้วค่ะ แล้วก็ราก แสดงว่ามันมีรากนะคะ ออก ถ้ามันออกแตกหน่อแตกอะไรออกมาแล้วเนี่ย เนี่ยค่ะ แสดงว่ารากมันแข็งแรงแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เอา อ่าออกนะคะ เพื่อ ขยายลงกระถางนะคะ นี่ค่ะ นี่เพื่อนๆเห็นรากไหมคะ สีขาวตรงนี้ นี่ค่ะ รากเขาออกแล้วนะคะ แข็งแรงแล้วนี่ เต็มเลย เนี่ยค่ะ จากที่เราเอาขุยมะพร้าวนะ ใส่ไว้ แล้วเราก็เห็นรากเขาแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาออกนะคะ เพื่อขยายใส่กระถางแยกไปนะคะ เพื่อให้เขาแข็งแรงขึ้นค่ะ โอเค ไปขยายต้นกันเลยค่ะ ก็เตรียมดินปลูกนะคะ เพื่อนๆสามารถดูสูตรผสมดินปลูกได้นะคะ จากคลิปเลย นี่นะคะ เตรียมดินปลูกค่ะ โอเค เราจะขุด ค่อยๆแคะนะคะ เอากิ่งที่ปักชำออก
ไหนเร็ว
โอ้รากใหญ่มากค่ะ สมบูรณ์มากดูค่ะเพื่อนรากแน่นขาวจั๊วเลย ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ <laughs> ใหญ่มาก นี่ค่ะ นี่พุ่งมาก รากพุ่งมาก ขอบอก นี่ พุ่งมาก
แนม
โอ
อันนี้นะมันมีรากสองชั้นเนาะ
้ รากสองชั้นคือยังไง นี่ค่ะรากสองชั้น
มันห่างกันได้
มีชั้นบนและชั้นล่าง
อืมแล้วก็ตัดออก แล้วเอานี้ไปชำเป็นเป็นอีกกระถางเล็กไปเลยได้ อันนี้ก็เป็น
เพราะว่าอะไรอ่ะ
แบ่งแบ่งเลย ก็มันมีรากเยอะสองชั้นก็ดีสิเราก็ได้ไปทำเป็นอีก
รากสองชั้น
อีกต้นอันนี้ได้อีกต้นหนึ่งนี่
อ
ให้ไปชำหนือได้อีกชั้นหนึ่ง
ม
อีกต้นหนึ่งเราก็ตัดตรงนี้ออกเลย อืม
อืม
อันนี้ก็ได้ต้น อันนี้ก็ได้อีกต้นหนึ่ง
เราก็ถ้าถ้าเป็นรากสองชั้นเราก็จะได้หนึ่งต้น
นี่
แล้วก็สองต้นนะคะตัดแยกกันเลย
แล้วเอา ปูนปูนแดงป้ายตรงหัวมันได้แค่นั้นอ่ะ
ไม่ไปได้หรอ
มันมันมีกำป้ายอะไรก็ตัด
อืม
อย่าให้มันถูกน้ำไปแล้วกัน
ให้ถูกน้ำนะคะ นี่ได้มาสองต้นเลย
อันนี้อันนี้สีขาวนี่ยำออกเพราะเขาหุ่นปัก เอาสีแดงกัน
นี่นะคะโอ้ รากพุ่งสุด สวยมาก งานดี
อันนี้ขอตัดให้ได้อีกต้นนะ เนี่ยมาชำใหม่ เพราะมันมีหนอออกแล้ว
อืม ตัดตรงนั้นเลย
แต่นี่นี่มันมีหนอนี่ออกแล้วสองกิ่งแล้ว นี่เราก็ตัวนี้มันไม่จะเป็นแล้วเราก็มาชำใหม่
ชำใหม่
อืมแช่สักหน่อย
แค่น้ำยาเรียกรากแล้วก็ชำใหม่
แช่ อันนี้ก็เนี่ยนี่ปักที่หลังหมดแล้วเนี่ยสีขาวนะคะ
ด่าง ตัวด่างสวยมากค่ะ อันนี้ผู้หางหงส์นะคะ เขียวแดงเลย
อันนี้ปักได้อาทิตย์เดียว
นี่หนึ่งอาทิตย์นะคะ รากงอกแล้ว ใบมาก
แค่นี้ก็ได้แล้ว
นี่ค่ะ รากงอกก็ลงปลูกลงดินได้เลยนะคะ ขุยมะพร้าวนะคะ กลบรากมัน
แล้วก็เอาดินปิดมา
อืม หาดินปิด ก็เอาดินมากลบ นี่ค่ะ
อย่าให้น้ำถูกตรงนี้
เพราะว่า
เพราะมันตัดใหม่ไม่งั้นมันจะเน่า
อืม
ถึงมีรากก็ช่างเถอะ เนี่ย
นี่แบบมีหน่อ
เอาตัวนี้ดู
นี่นะคะ รากพุ่งสุด
ก็ได้
ๆ ว้า
งาม
ว นี่ต้นใหญ่นะ นี่ค่ะ รากแบบ ขาวจั๊วะ
ตัวนี้แน่ใจว่ามันดึงไปติดมันแก่ยกช้ำเลย
สุดๆสวยมาก รากสวยมากค่ะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่ นะคะ รากแข็งแรงเลย ไม่ต้องห่วง นะคะ เตรียมดินปลูก แล้วก็เอาลงได้เลยค่ะ
อืม เอาปูนเปล่ามันนะยัดลงไปอย่างน้อย เขาหลากมันใหม่อยู่ แค่นี้ แค่นี้จบขบวนการ
ต้นใหญ่ไหมครับ
ใช้ซื้อตัวนี้สบายเลยได้สามกิ่ง
อืม
ต้นไว้ก่อนนะก่อนจะลง มีหอยด้วยเป็นแคลเซียม อืม
กบเลย
ไปกดหากระปุดกะ ให้ไปกด
เอา ขุยมะพร้าวนะคะ โรยปิดราก แล้วก็เอาดินปิดค่ะ ดินกลบหน้านะคะ